สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีช่วงค่ำช่วงแลงครับผม คนซุ่มยิงพามาซุ่มยิงปลาชะโดครับ หมายเก่าหมายเด็ดครับ จากเมื่อวานนี่เสือกขาดไปครับโอ้ยเสียดายแห้งครับตัวนั้น ไหนมีซีโร่ขึ้นนะครับตัวนั้น ฮะ พี่เกียร์เมื่อไหร่วะมื่อนี้แต่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผม ไปครับตามกันไปครับมื้อนี้ เวลา1 ชั่วโมง โดนพี่น้องโดนไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไป มากลับขึ้นมาเจอสาย150นี่ เป็นไหนดึงสูเลยเพิ่นบอก หน้าเราบอกดึงสูเลยครับ สาย150นี่ครับ โอ้มันเลยครับบานนี้ กลับขึ้นมา โดน มาครับ ออกมาหนาเอาขึ้นมาเบื้องหน้ากันดู โอ้เหนียวดีดีครับ สายร้อย PE 150นี่ สุดยอดครับ อ้าว ว่ามันหลุด ยาสิหลุดอีก ขึ้นมา ให้เบื้องหน้าเบื้องกันดู ตัวหน่อยตัวใหญ่แห้งดีแถวหัน มันเถียวมาหะนี่ครับมันที่มาหะหินครับ มันสลาดครับ มันเคยรุดว่าอยู่นี่วะ ไปคุณขึ้นไปแล้วครับเข้าไปคุณเข้าไปในคุณ ฮะ น่าน สวยอยู่ครับนี่ หมานแล้วครับพี่น้อง คนซุ่มยิงเฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ ฮะ ไป เล่นกับมันก่อนเนี่ย สวยครับ ใส่นี่ มีสองอยู่ครับ อ้าว เฮ็ดแล้วครับ2 โลได้ครับตัวนี้ พี่น้อง ยกครับยกบาทนี่โอ้สายดี ดีครับสายนี่ พี่นี่150นี่สุดยอดเลยครับ มันสิรุดพี่น้องสิรุด ไปครับลงไปปลาครับ สิบ่ได้กินแน่ๆนี่ ผมซ้ำกันครับสายผมสิรุดแล้ว สิได้กินอยู่บ่ล่ะข่อย หวาน อยู่คักบ่ ยกขึ้นมาพี่น้องหวาน มันต้องจังซี่จังสิ อุ่นใจแม่ไหม ฮึบ ยกพี่น้องยก มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ สองขึ้นอยู่นะครับนี่ เห็นอยู่ข้างล่างมันหน่อยมาเมียนะครับ ไปพี่น้อง ลงไปเก็บปลาครับผม เจอกันข้างล่างครับ นะครับพี่น้อง สรุปผลงานกัน ครับมื้อนี้ โอ้คนซุ่มยิงเห็นได้อีกแล้วครับผม สวยงามครับ ชะโดโปงตะมก ตัวนี้ งามครับนี่ใส่หนาจะประมาณ2ครับผม ได้อีกแต้มแล้วครับมื้อนี้สำเร็จแล้วครับ ใส่สาย PE 150 ปอนด์เหนียวครับ ดึงสู้เลยครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม มื้อนี้คนซุ่มยิงก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวชั่งกิโลให้เบิ่งครับผม ไปครับผม ชั่งกิโลให้เบิ่งแล้วกลับบ้านเลยครับ 2 โล 5 พี่น้อง 2 โล 5 ครับตัวนี้ 2.58 ครับ 2.58 กิโลกรัม ใส่สวยเลยนี่ ว่ามันหน่อยๆ บ่แม่นเนี่ย ทีแรกเห็นมันขึ้นว่ามันเบาๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ 2.58 กิโลครับ สวยเลยครับ นะครับ พี่น้อง ยังไงก็ช่องคนซุ่มยิงก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม กลับบ้านครับผม สวัสดีครับ